จากข้อมูลนะครับ ในเต็นท์หลังหนึ่งเนี่ยมีคนอยู่3คน แล้วคนหนึ่งกำลังอ่านหนังสือ ดูแปลกๆตามากเลย
ค่ะ ลักษณะเหมือนทำจากหนังแกะนะคะ แล้วตัวเล่มก็เป็นโลหะสีเงิน มีแค่5หน้าเอง บางมากด้วย ไม่น่าจะหนักนะคะ
ครับ แล้วพอกริมกับเมอร์ลินเห็นหนังสือเล่มนี้เข้าเนี่ย ทั้งคู่ก็อุทานออกมาพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ อุทานว่า ม้วนเหล็กผนึกมาร เสียงดังเลยทำเอาคนอื่นๆในเต็นท์นี่ตกใจกันหมด ยกเว้นเจ้าไห่คนเดียว
อ่าฮะ ทุกสายตาก็จ้องไปที่หนังสือในมือเชียร์ลานทันทีเลย
ค่ะ กริมก็ให้ข้อมูลเพิ่มนะ ว่าไอ้ม้วนเหล็กผนึกมารเนี่ย
ครับ
มันเป็นไอเทมเวทมนต์พิเศษเลยนะ สร้างโดยปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุยุคโบราณนู่น
โอ้โห เก่าแก่มาก
ใช่ค่ะ ใช้โลหะมีค่าที่แบบหายากมากๆ สร้างก็ยาก ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่น้อยแล้วล่ะ
แล้วความสามารถหลักของมันคืออะไรเหรอครับ
คือมันใช้ผนึกเวทมนต์ได้ค่ะ หน้าละหนึ่งบทเลย แล้วไม่จำกัดระดับด้วยนะ
ไม่จำกัดระดับ โอ้โห จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเวลาใช้เนี่ย กินมานานน้อยมาก
คือเขาก็ว่าโชคดีแหละที่เจอของแบบนี้
ครับ แต่ก็
แต่ก็ยังไม่รู้ไงคะว่าเวทมนต์ที่ผนึกไว้ข้างในน่ะ มันระดับไหนกันแน่ ถ้าเกิดมันสูงเกินไปก็อาจจะรับมือลำบากเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจครับ แต่ถ้าได้มาครอบครองนี่ก็ถือเป็นกำลังเสริมชั้นดีเลย
ใช่ค่ะ เป็นไพ่ตายได้เลยนะ
พอเจ้าไห่เห็นแบบนั้นปุ๊บ ก็วางแผนทันทีเลยครับ บอกเจ้าเชียนว่า พอการต่อสู้เริ่มขึ้นน่ะ
ค่ะ
ให้พุ่งเป้าไปที่เชียร์หลานก่อนใครเพื่อนเลย ต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด
ทำไมต้องรีบขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะเจ้าไห่ประเมินว่าเชียร์หลานรู้เป็นคนรอบคอบมาก อาจจะมีกับดักหรือแผนซ้อนอะไรไว้ก็ได้
อ๋อค่ะ แล้วก็ยังมองว่าเชียร์หลานน่าจะเป็นคนสำคัญของฝ่ายศัตรูด้วย อาจจะเค้นข้อมูลอะไรบางอย่างได้
ใช่ครับ ซึ่งกรีนก็รับปากเลย บอกไม่ต้องห่วง จัดการได้แน่เชียร์หลานไม่รอดมือหรอก
เจ้าไห่ยังให้กำลังใจเมกด้วยนะคะ บอกว่าถ้าได้ม้วนคัมภีร์มาเนี่ยจะยกให้เลย
อ๋อ เป็นการสร้างแรงจูงใจให้เมกด้วยสินะครับ
ประมาณนั้นค่ะ แต่เป้าหมายใหญ่จริง ๆ ของเจ้าไห่เนี่ยก็คือการกำจัดศัตรูทั้งหมดเลยนะ
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ให้เจ้าจุ้ยกับคนอื่นๆนะคะ เปลี่ยนศัตรูที่ตายแล้วให้กลายเป็นอันเดด
อ๋อ พวกศพคืนชีพนั่นเองเพื่อเพิ่มกำลังพล
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อล้วงข้อมูลด้วย โดยเฉพาะพวกระดับสูงๆ จะได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังขององค์กรศัตรู
แต่เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับเชียร์หลาน
อ่าใช่ค่ะ มีข้อมูลจากเจ้าจุ้ยเข้ามาพอดีว่าเชียร์หลานน่ะเป็นจอมเวทแสง
จอมเวทแสง แล้วมันเกี่ยวกับการเปลี่ยนเป็น undead ยังไงครับ
คือโดยธรรมชาติแล้วเวทมนต์แสงกับเวทมนต์ความมืดมันเป็นปฏิปักษ์กันนะคะ การจะเปลี่ยนจอมเวทแสงให้เป็น undead ระดับสูงเนี่ยมันทำไม่ได้
เอาเหรอครับ
ค่ะ อย่างมากก็จะได้แค่ undead ระดับต่ำๆที่ไม่มีสติปัญญาแล้วก็พัฒนาต่อไม่ได้ด้วย
งั้นแผนที่จะล้วงข้อมูลจากเชียร์หลานด้วยวิธีนี้ก็ใช้ไม่ได้สิครับ
ใช่ค่ะ เจ้าไห่พอรู้แบบนั้นก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายทันที
เปลี่ยนไปที่ใครแทนครับ แล้วเรื่องข้อจำกัดพลังของเจ้าจุ้ยล่ะครับ
อ๋อใช่ค่ะ เจ้าจุ้ยก็บอกเรื่องนี้เหมือนกันคือ พลังของเขากับพวกอีก 7 คนรวมเป็น 8 คนพอดีเนี่ย
ครับ
สามารถเปลี่ยนคนตายให้เป็น undead ระดับสูงได้แค่คนเดียวเท่านั้น
แค่คนเดียว
ค่ะ แล้วก็จะใช้พลังนี้ไม่ได้ไปอีก 10 ปีเต็มๆเลย
โห นานมาก งั้นก็หมายความว่าพวกฝาแฝดวีรบุรุษหินผ่าและวิญญาณน่ะ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็น undead ระดับสูงได้ทั้งคู่ ถ้าเกิดจัดการได้
ถูกต้องค่ะ ได้แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น
ข้อจำกัดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ก็มีข่าวดีแทรกเข้ามานะคะ จากกรีน
ข่าวดีอะไรครับ
คุณหนูลอร่าส่งข่าวมาค่ะ ว่าจะมาถึงเมืองคาซ่ายในอีก 3 วัน แล้วก็จะแวะมาเยี่ยมพวกเขาด้วย
อ๋อ อย่างน้อยก็มีข่าวดีบ้างนะครับ
ค่ะ แต่แล้วระหว่างนั้นเองนะคะ ก็มีเสียงคุยกันดังมาจากเต็นท์ของเชียร์หลานพอดีเลย
ครับ ได้ยินว่าอะไรบ้างครับ
จะเป็นหนึ่งในฝาแฝดวีรบุรุษที่มาช่วย
ครับ แล้วไงต่อครับ
แล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องใส่ร้ายเจ้าไห่เลยค่ะ บอกว่าเจ้าไห่เนี่ยไปร่วมมือกับพวกทหารรับจ้างอมตะ
ฮะ จริงดิ
ค่ะ แล้วก็ฆ่าชาวบ้านระหว่างทางไปเมืองคาซ่า เพื่อจะดักจัดการคุณหนูลอร่า
โอ้โห แต่งเรื่องเลยนี่นา
ใช่ค่ะ เขาอ้างว่าที่คุณหนูรอดมาได้เพราะมีคนมาช่วยไว้ทันพอดี แล้วก็สรุปเลยว่า การกำจัดคนชั่วอย่างเจ้าไห่เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องชอบธรรมแล้ว
โอ้โห เจ้าไห่กับกรีนที่แอบฟังอยู่นี่ถึงกับอึ้งไปเลยสิครับ กับความหน้าด้านแบบนี้
อึ้งเลยค่ะ กริมเองก็พึมพำแบบไม่พอใจเลยนะ ว่าพวกจอมเวทแสงเนี่ยชอบแสแสร้งทำเรื่องชั่วแต่สร้างภาพเป็นคนดี
เมอร์ลินว่าไงบ้างครับ
เมอร์ลินก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าฝาแฝดวีรบุรุษที่แบบมีชื่อเสียงว่าเป็นคนดีมากๆเนี่ย ดูเหมือนจะเชื่อคำพูดของเชียร์หลานไปแล้วซะด้วยสิ
โดนปั่นหัวไปแล้วสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเชียร์หลานก็ยังคุยโม้ต่ออีกนะคะ
ฮะ โมว่าอะไรอีกครับเนี่ย
เล่าว่าตัวเองเคยสู้กับพวกทหารรับจ้างอมตะมาก่อนแล้ว เมื่อหลายปีก่อนนู่น ตอนนั้นตัวเองยังเป็นแค่นักเวทระดับ 6 อยู่เลย
ครับ
ถึงจะทำให้พวกนั้นบาดเจ็บได้บ้าง แต่สุดท้ายพวกนั้นก็หนีไปได้ เขาก็เลยหวังว่าการจับตัวเจ้าไห่ครั้งนี้ จะได้เบาะแสเรื่องทหารรับจ้างอมตะบ้าง
เจ้าไห่คงเลิกสนใจคำพูดของเชียร์ลานแล้วละมั้งครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนไปสอดแนมเต็นท์อื่นแทน ไปดูเต็นท์ของนักรบระดับสูง 3 คนนั้น
ครับ แล้วเห็นอะไรบ้างครับ
ทั้ง 3 คนก็นั่งบำเพ็ญตนเงียบๆค่ะ ไม่พูดไม่จาอะไรเลย เจ้าไห่ก็คาดว่าน่าจะเป็นพวกนักฆ่า
อ๋อ แล้วก็ไปดูที่เต็นท์ของผู้บัญชาการนักรบทั่วไปต่อ
ค่ะ เห็นเขากำลังก้มหน้าดูแผนที่อยู่ ขมวดคิ้วเคร่งเครียดเลย พอซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เห็นว่าเป็นแผนที่ภูเขาหิน
แผนที่ภูเขาหิน
ใช่ค่ะ แล้วละเอียดมากด้วยนะ แสดงรายละเอียดภูมิประเทศบนยอดเขาครบเลย
โอ้โห มีแผนที่ละเอียดขนาดนี้เลย กรีนว่าไงบ้างครับ
กรีนพิจารณาแผนที่แล้วก็ให้ความเห็นค่ะ ว่าผู้บัญชาการคนนี้น่าจะเป็นทหารรับจ้างนะ ไม่น่าใช่พวกเดียวกับเชียร์ลาน
เอาแล้วใครเป็นผู้นำตัวจริงล่ะครับ
กรีนวิเคราะห์ว่าเชียร์หลานนั่นแหละ คือผู้นำตัวจริงของกลุ่มนี้ ส่วนนักรบระดับสูง 3 คนนั้นน่ะ บางทีอาจจะมีระดับพลังถึงขั้นหล่อจริง ๆ ก็ได้
ระดับลอร์ดเลยเหรอครับเนี่ย ไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ ขณะเดียวกันเจ้าเชียนก็พูดขึ้นมาเบาๆนะคะว่ารู้สึกคุ้นเคยกับนักรบ 3 คนนั้นอย่างประหลาด
ๆ คุ้นเคยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็บอกไม่ได้ว่าเพราะอะไร เป็นแค่ความรู้สึกวูบขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ